สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะโดยการเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้ว มาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะแบบฝึกหัด สิบจุดหก การเปรียบเทียบน้ำหนัก ข้อหนึ่งเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับให้เติมอยู่สามคำนะคะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ ค่ะข้อหนึ่งนะคะสามสิบกิโลกรัมกับเจ็ดร้อยกรัมแล้วก็สามสิบกิโลกรัมกับแปดขีดสามสิบกิโลกรัมกับสามสิบกิโลกรัมเท่ากันนะคะ เจ็ดร้อยกรัมอ่ะกับแปดขีดหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม เพราะฉะนั้นแปดขีดเท่ากับแปดร้อยกรัม เจ็ดร้อยกรัมเป็นยังไงคะมากกว่าหรือน้อยกว่า ถูกต้องค่ะน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็จะได้ว่าสามสิบกิโลกรัมเจ็ดร้อยกรัมน้อยกว่าสามสิบกิโลกรัมแปดขีดไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองกันเลยค่ะ สองพันเก้าร้อยสิบห้ากรัมกับสองกิโลกรัมนะคะ สองพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมถ้า สองพัน กรัมก็เท่ากับสองกิโลกรัมอันนี้สองกิโลกรัมกับเก้าร้อยสิบห้ากรัมแต่ทางด้านหลังมีเพียงสองกิโลกรัมเพราะฉะนั้น สองพันเก้าร้อยสิบห้ากรัมเป็นยังไงคะ ถูกต้องค่ะมากกว่านะคะข้อสองก็คือ สองพันเก้าร้อยสิบห้า กรัมมากกว่าสองกิโลกรัม มาดูข้อสามนะคะสิบสองกิโลกรัมสี่ร้อยสิบห้ากรัมนะคะกับ หนึ่งหมื่นสี่พันสิบ กรัม สิบสองกิโลกรัมสี่ร้อยสิบห้ากรัมเปลี่ยนเป็นกรัมก็จะได้เขียนต่อกันนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นยังไงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสิบ คะ น้อยกว่าค่ะข้อสามก็จะได้ว่า สิบสองกิโลกรัมสี่ร้อยสิบห้ากรัมน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสิบ กรัม ข้อสี่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กรัมกับ สิบเก้า กิโลกรัม ห้าขีด นะคะ สิบเก้า กิโลกรัม ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กรัม ห้าขีด เท่ากับ ห้าร้อย กรัม หนึ่งหมื่นเก้าพัน บวก ห้าร้อย ก็จะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เป็นยังไงคะ เท่ากับค่ะ ข้อสี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กรัม เท่ากับ สิบเก้า กิโลกรัม ห้าขีด มาดูข้อห้านะคะ แปดสิบเอ็ด กิโลกรัม สี่ร้อยสิบหก กรัมนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นกรัม ก็จะได้ แปดหนึ่งสี่หนึ่งหก แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก กรัม เป็นยังไงกว่า แปดหมื่นเก้าร้อยสิบ กรัมคะ มากกว่าค่ะ ข้อห้านะคะ ต่อไปนะคะ ห้าตัน สามร้อยสิบ กิโลกรัมกับ ห้าหมื่นสามร้อยสิบ กิโลกรัม หนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม ห้าตันเท่ากับ ห้าพัน กิโลกรัม ห้าพัน บวก สามร้อยสิบ ก็จะได้ ห้าพันสามร้อยสิบ ห้าพันสามร้อยสิบ เป็นยังไงกว่า ห้าหมื่นสามร้อยสิบ คะ ห้าพัน ก็ต้องน้อยกว่าค่ะ ข้อหกก็จะได้ว่า ห้าตัน สามร้อยสิบ กิโลกรัม น้อยกว่า ห้าหมื่นสามร้อยสิบ กิโลกรัม ข้อเจ็ดนะคะ สิบตัน เก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัมกับ เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัมนะคะ เปลี่ยนตันให้เป็นกิโลกรัมเขียนต่อกันได้เลยค่ะ ก็คือ หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งห้า ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัม กับ เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัม เป็นยังไงคะ หนึ่งหมื่น ก็เป็นยังไง มากกว่าค่ะ ข้อเจ็ดก็จะได้ว่า สิบ ตัน เก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัม มากกว่า เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลกรัม ข้อแปดนะคะ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมกับ แปดสิบเก้า ตันนะคะ แปดสิบเก้า ตันก็เท่ากับ แปดหมื่นเก้าพัน ตัน นะคะ แล้ว แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ จะเป็นยังไงกว่า แปดหมื่นเก้าพัน คะ มากกว่าค่ะ ข้อแปดนะคะ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มากกว่า แปดสิบเก้า ตัน ข้อเก้าค่ะ เก้าหมื่น กรัม นะคะ กับ เก้าสิบ กิโลกรัม เก้าสิบ กิโลกรัม เท่ากับ เก้าหมื่น กรัม เก้าหมื่น กรัม กับ เก้าหมื่น กรัม เป็นยังไงคะ เท่ากับ ข้อเก้าก็จะได้ว่า เก้าหมื่น กรัม เท่ากับ เก้าสิบ กิโลกรัม ข้อสิบนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันแปด กิโลกรัม กับ สิบหก ตัน แปดสิบ กิโลกรัม สิบหก ตันนะคะ ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพัน บวก แปดสิบ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ แต่ทางด้านหน้าเป็น หนึ่งหมื่นหกพันแปด หนึ่งหมื่นหกพันแปด ก็เป็นยังไงคะ น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ นะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปด กิโลกรัม น้อยกว่า สิบหก ตัน แปดสิบ กิโลกรัม เป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ